ครับผม สวัสดี ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วนะ ซึ่งเป็นแนวทาง หนึ่ง ตุลาคม เราไปชมกันเลยท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่น ร้อยสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยแบบ สองตัว สองเจ็ด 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 เจ็ดสอง สองเจ็ดเจ็ดสองนะอดีตผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ปันปัน สิบหน่วยล่าง แบบสองตัว แปดเจ็ด แปดเจ็ด แปดเจ็ดนะท่านผู้ชมแปดเจ็ดนะ ก็แบ่งปัน สองตัวให้พิจารณา เป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้ ชนะพล ดับล่างเบ่งปันดับสาม เบ่งปันดับสามตัวเดียวเนาะ ดับตัวเดียวเหลือเก้าตัวนะท่านชนะพล เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับ คู่เดียวล่าง คู่เดียวสองตัวล่าง เก้าหนึ่ง เบ่งปันเก้าเบ่งปันหนึ่งเก้าหนึ่ง คู่เดียวนะให้พิจารณา คู่เดียวเก้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ เจซีเบ่งปันแนวทาง สองตัวบนนะท่านผู้ชมหกแปดหกเก้า หกแปดหกเก้านะจับคู่ หกแปดหกเก้านะ หกแปดหกเก้าสองคู่ เบ่งปันสองคู่ให้พิจารณา เป็นแนวทาง ก็แบ่งปันเด่นแปดเก้า แปดเก้าแล้วก็หกนะจับคู่หกแปดหกเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ชุมแพชุดเดียวนะชุมแพชุดเดียวนะ หกศูนย์ หกศูนย์นะท่านผู้ชม หกศูนย์ อดีตที่แล้วหก อดีตที่แล้วหกหกพันหก เดี๋ยวทันใหม่นี้หกศูนย์นะไม่ศูนย์จับคู่ร้อยสิบ ร้อยหน่วยสิบหน่วย ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยเด่นสิบหน่วยล่าง สองสูตรชุน สามสี่ สามสี่ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาชูน สามสี่ ชูนสิบล่าง ชูนสิบล่างนะ สามสี่ต่อไปครับผมใบนี้ วิ่งบอลอตัวเดียววิ่งบนล่างตัวเดียว เบ่งปันห้าตัวเดียว เบ่งปันห้าตัวเดียวนะ เบ่งปันตัวเดียวห้าเบ่งปันห้าตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากครับนะ อดีตที่แล้วเบ่งปันแปด แนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันห้า ต่อไปครับผมใบนี้ดั่งเม็ดทราย ก็เบ่งปันคู่ดับ คู่ดับสองตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง ดับชุดบนสี่หก ห้าเก้าหกสองเจ็ดห้าแปดแปด เก้าหนึ่งศูนย์สี่หนึ่งเจ็ดสองศูนย์สามสาม และก็สองตัวล่างห้าแปดหกเจ็ด เจ็ดหกแปดห้าเก้าสี่ ศูนย์สามหนึ่งสองสองหนึ่งสามศูนย์สี่เก้านะ ดั่งเม็ดทราย ดั่งเม็ดทราย เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ร้อยสิบหน่วย ก็แบ่งปันสามสี่เก้าหนึ่ง สามสี่เก้าหนึ่ง และก็หกเจ็ดสามสี่ สองสูตร สองสูตรสิบหน่วย หลักสิบหลักหน่วยจับคู่เอาเองนะจับคู่เอาเองท่านผู้ชม ต่อไปครับผมคู่เด่น คู่เด่น คู่เด่นสองแปด แปดสอง สองแปดแปดสอง ต่อไป ครับผมใบนี้ ใบนี้เต็มล่าง เต็มล่าง เบ่งปัน ศูนย์เจ็ดหนึ่งสองสูตรชูนนะ ศูนย์เต็มศูนย์ เต็มเจ็ด แล้วก็เต็มหนึ่ง ศูนย์เต็มศูนย์เต็มเจ็ดแล้วก็เต็มหนึ่ง ศูนย์สามตัว ศูนย์สามตัวนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ยังไงก็ ขอบคุณอย่างมากนะ ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ เข้ามาแล้วอย่าลืมนะเป็นกำลัง เจอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวทันที่แล้วผ่าน ผ่านสาม ไปต่อกระผมใบนี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนล่าง แนวทางบนล่าง สูตรบนล่าง หกเจ็ด จับคู่กับหนึ่งสอง หกหนึ่งหกสองหกเจ็ด เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งสองนะ ก็แบ่งปันหกคู่นะท่านผู้ชมนะหกคู่ ต่อไปครับผมใบนี้ คู่ต๊ด ท่านผู้ชม นะโยกคลุด ศูนย์สี่สองสามสี่สอง สี่สองคู่ล่างหนึ่งห้าเจ็ดสอง คู่ล่างหนึ่งห้าเจ็ดสอง ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับบน ดับบนเหลือเด่น ดาบแล้วแปดดาบแล้วสี่ห้าดาบแล้วเก้า ดาบไปสี่ตัวเหลือหกตัว ศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามหกเจ็ด หกตัวนะ หกตัวท่านผู้ชม ดาบไปสี่เหลือหกนะยังไงก็ ขอบคุณ ไปต่อกระผมใบนี้ เด่นล่าง เด่นล่าง เจ็ด แปดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สี่ตัวนะเบ่งปันสี่ตัว เดี๋ยวทันที่แล้วก็ผ่าน ผ่านห้า เดี๋ยวทันใหม่นี้ครับเจ็ดแปดเก้าหนึ่งเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ต่อไปครับผมใบนี้ X นาน เบ่งปันแนวทาน สามตัวหลักร้อย หรือหลักหน่วย สามตัวร้อยหน่วย สามตัวร้อยหน่วยนะ ในทันที่แล้วหลุดไปหลักสิบนะท่านผู้ชมนะ สรุปแล้วสามตัวนี้แนวทานร้อยสิบหน่วยก็ว่าได้ แล้วก็วิ่งตัวเดียวศูนย์วิ่งศูนย์ตัวเดียวท่านผู้ชม ก็ขอบคุณอย่างมากนะ ตัววิ่งหลักหน่วยบางครั้งก็หลุดไปหลัก หลักสิบด้วยนะสรุปแล้วศูนย์วิ่งสิบหน่วย ศูนย์วิ่งสิบหน่วย ส่วนแปดหกสี่หลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย ต่อไปครับผม แบ่งปันคู่ล่าง JP อดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผมหกเจ็ด หกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งสี่คู่ แบ่งปันสี่คู่นะ แบ่งปันสี่คู่เนาะท่านผู้ชม แบ่งปันสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ หลักร้อยแบบสองตัว หลักร้อยแบบสองตัวนะ ก็แบ่งปัน ศูนย์ สาม ศูนย์และก็สาม แบ่งปัน สองตัวหลักร้อย ให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้สตางค์เด่นล่าง เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์นะ สี่ตัวนะสี่ตัวนะ สตางค์เจ้าของแนวทางเด่นล่าง ต่อไป ครับผมใบนี้ โกสามพี โกสามพี ก็แบ่งปัน ตัวเดียวดับดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวนะดับศูนย์ตัวเดียวนะ ในทันที่แล้วดับสี่ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับดับศูนย์ดับศูนย์นะ ดับตัวเดียวศูนย์ดับศูนย์ตัวเดียวนะ ต่อไปครับผมใบนี้คู่โต๊ด สองสูตรจับคู่ แปดเก้าศูนย์กับห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์และก็ห้าหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์ห้าหกเจ็ด ต่อไปครับผมใบนี้ ลุงแป้นอดีตผ่านครบเลยห้าแปดหกสี่สี่หก ในท่านใหม่นี้ครับแปดหนึ่งห้าห้าหนึ่ง แปดหนึ่งห้าห้าหนึ่ง สองหกแปดศูนย์เก้าสอง สี่สามศูนย์หกหกแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางสิบบนสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดสี่ตัวนะ สี่ตัวนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้นมบระเบือ เบ่งปันสี่ห้า สี่แปดห้าห้าห้าแปด สี่คู่นะสี่คู่นะท่านผู้ชมนะ สี่คู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบล่างสี่ตัว อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็สามสี่ สามสี่หกเจ็ดนะสามสี่หกเจ็ดนะ สี่ตัวให้พิจารณาเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วห้าหกแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้วุฒเด่นล่างสามตัวศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะ ศูนย์หนึ่งเจ็ด สามตัวให้พิจารณา ในทันที่แล้วห้าหกสองในทันใหม่นี้ศูนย์หนึ่งเจ็ดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เส้นมีสิบล่างแบบสามตัว สี่ห้าหก สี่ห้าและก็หกนะ สามตัวให้พิจารณา ก็ ขอบคุณนะขอบคุณสำหรับข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแบ่งปันตัวเดียวร้อยสิบหน่วย สองสูตรชูน สูตรที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองชูนชูนเจ็ดตัวเดียวนะ ชูนเจ็ดตัวเดียวนะ ไปต่อครับผมใบนี้วิ่งล่างวิ่งล่างตัวเดียวนะแบ่งปันวิ่งเก้าตัวเดียวเนาะ วิ่งตัวเดียวเก้าวิ่งเก้าตัวเดียว อดีตที่แล้ววิ่งแปด เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันวิ่งเก้านะท่านผู้ชม ก็ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปคลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม